บ้านของใครเยอะกว่าคนนั้น
โอ้
แล้วก็
แกว่งไปสิแกว่ง เอา
น้องมาใหม่ค่ะ
อยู่นี่
ไหนน้องฟาร์มทำอะไรน้องฟาร์มกำลังเล่นฟองสบู่กับพี่ตันพี่ปินนะคะนี่
ยู
โอ้ของน้องฟาร์มลูกใหญ่เลย
ไปแตกแล้วเมื่อกี้ของไปแตกแล้ว
เอาแตก
จ้ะ
ของน้องฟาร์มอันใหญ่เลยของพี่ปินอันน้อยใช่ไหมไหนขอดูหน่อยของพี่ปินไหนพี่ปินเป่าให้ดูหน่อย โอ้ของพี่ปินฟองเยอะเลยของพี่ตั้นกับของพี่ปินเหมือนกันนะคะ นี่ฟองเยอะเลยไหนของน้องฟาร์มล่ะ
เยอะ
เอาของน้องฟาร์มแตกทำไม
ของเจ้าพี่น้อง
น้องฟาร์มไปเปลี่ยนอันน้อยมาเหรอ
ของใครเยอะกว่าคนนั้นช่นะ
นี
นี่ดูนี่นะ
บ้านของใครเยอะกว่าคนนั้น
โอ้ เอาแตกหมดเลย
ลงเข้าตานะคะ
เขาไปเป่าใส่พองใหญ่ที่ด้านดีกว่า
เอา
เอามันกระเด็นเข้าตาหนูอย่าไปใกล้พี่ตั้นนะ
ได้นะ
พี่ปินกับน้องฟาร์มก็เป่าสิ โอ้ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอ้เดี๋ยวก็ลงมาเดี๋ยวก็ลงมา ฟาร์มลงมาแล้วฟาร์มเอาแตกแล้ว
อ้าว
นี่อุ้ยแตกไหนน้องฟาร์มไม่เห็นเป่าเลย
เป็นไง เหรอใช่
นี่ เอา
ไปฟังให้ท่านผู้ชม
แตกแล้ว
นะ
ปีนเป่าเยอะๆ
เปล่า
นี่มันเข้าไปไหมนะ
เข้า
ยังไม่เห็นเลยนี่
ไม่เยอะ
น้องฟาร์มทำแตกมาละ
พี่ทำอีกพี่ทำอีกพอ
อ่ะแล้วของพี่เตอร์อีกอันหนึ่งไปไหนพี่ตัน
ฮะ
วู้
โอ
มันติดกัน้เลย
เอา
โอ้ย
อ่ะแล้วทำไมน้องฟาร์มไม่เป่าอ่ะ
ขอดูวะ
เป่าสิเป่าสิ
นี่ ไปแล้วนี่อันนึงฟาร์มข้างหลังหนูนี่นี่ฟาร์ม
จากแม่น่ะ
ขึ้นเรื่อยๆเลย
พี่ทำมันใหญ่อะ
โน่นไปละ ไม่ถึงหนูเอาไม่ถึงนู่นรอไปเอาอันใหม่นี่เดี๋ยวพี่ปินทำพี่ปินจะทำเป็นไหมรอดู
แล้วกดนะ
พี่ปินจะทำเป็นหรือเปล่า
กดแล้วก็กดแล้วก็กลางแล้วก็
กด แกว่งไปสิแกว่ง
เยอะ
อะไร
เล่นแบบใหม่พี่มันคือใหม่สิ คือใหม่
เน้องเดี๋ยวให้พี่ปินเดี๋ยวให้พี่ปินอีกครั้งหนึ่ง
กดแล้วทำนี้เป็นดูกดแล้วทำนี้เป็นดูอย่าเป่าทำนี้
ให้เดี๋ยวให้ปินเป่าสิ อ๋อทำแบบนั้นก็ได้โอ้ชนน้อง
เยอะ
นี่ เอาน้องฟาร์มทำแล้ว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 
ของพี่ตอนกับพี่ตัน
น้องฟาร์มก็เป่าเหมือนพี่ปิน แต่ว่ามันแตกแล้วจุ่มใหม่แล้ว
ไม่เป็นเยอะมากเลยเมื่อกี้
ฟาร์มเดี๋ยวพี่จะเป่า
นี่ของพี่ตั้นเยอะเลย
ตอนนี้ มันมีหลายฟอง
เอา
ว้าวเยอะมาก
เป่าก็ได้นะแต่ว่ามันจะฟองเล็กใช่ไหมมันจะลูกเล็กใช่ไหม ไม่เหมือนกับแกว่งแขนเอานะ แบบพี่แกว่งแขนนี่
แต่มันจะมีเยอะ
อันนี้แบบเป็นพวงองุ่นเลย
มันเหมือนองุ่นเลยใช่
นี่
อันนี้มัน
เป็นเหมือนพวงองุ่นเลย
แม่ของพี่เยอะมากเลยใช่ไหมว้าว แต่มันเมืองแล้วเนี่ยนี่ไงมันเด็กมัน
ไหนของน้องฟาร์ม
หน่อย
ชู
แล้วค่ะพี่ผม
นี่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 
ฟังสายของน้อง
ดูนี่นี่ข้างหลังอ่ะ
โอ้
เอาเยอะเลย
ยเอ้า เฮ้ย
ดูสิ เอ๊ะอย่าเอาไปใกล้ปากนะคะมันจะเข้าปากนะ อู้
ใช่อย่างนั้นแหละ
อ่ะ เอา
อย่าไปใกล้ปาก
โอ้แตกแล้วไม่เป็นไรทำใหม่ นี่ฟองเยอะมากเลยอันเล็กๆอะไรคะ
โอ้ย
มันเป็นอะไรอะ
อะไรเล็กๆโอ้
โอ้ยเลอะมือ เอาเป็นอะไรเอาเป็นอะไร แตกแล้วเอา
ทำไม
พี่ต้นทำให้ไปหน่อย
มันลูกเล็กอ่ะโอ้ยระวังโดนเข้าตากันนะระวังเข้าตาน้องนะ
ความอย่าใกล้
ฟางเวียนจะอีกกันยังไงพี่อยากเอา
ไม่มีน้องซื้อมาอันเดียวอุ้ยได้ไปสองอันเลยนู่น เอาโดนหัวพี่ต้านแตกเลย
มันเข้าปากมา
นี่ ปินก็อย่าเอาไปใกล้สิใกล้มันก็เข้าปาก
แม่พี่ฟังสายของดีตัน
นี่อุ้ยมันมาหาแม่ละ อู้ นี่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 
มาฟังตัน
เอาแตก
ตันดูนี่ดิ
กระเป๋า
เป่าเป่าเยอะแล้วคอแห้งใช่ไหม
อุ้ย
น้องฟาร์มเป่าขึ้นข้างบนสิ
มันไม่นะ
เออนั่นแหละ
พี่เป่า
มันสูงเกินไป
พี่จุ่ม
นี่พี่ปิน
อุ้ยมันเป็นอย่างนี้เลย
อุ้ย
ว้าวมัน
อ้าว มันจะเป็นแบบเมื่อกี้เป็นพวงองุ่นแบบเมื่อกี้อ่ะ
ทำไงเอามา เป่าใส่ของพี่เป่า อ๋อ
<laughs>
พี่เป่าใส่พี่เป่าใส่ นี่เอา
เอา
เปลี่ยนกัน
ว้ายฟ้ามันเหมือนละเลย
ไหนล่ะ เป่าค่อยๆเป่าเบาๆอย่าเป่าแรงถ้าเป่าแรงมันไอ้นั่นอะฟองมันแตกหมดก่อน
สีเขียวสีเป็นสีเขียวมันจะมีเยอะ
นี่ฟาร์มดูดูดูนู่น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 สามลูกเลย
ว้าวสองลูกเลยสองลูกเลย
นู่นนู่นนู่น แตกหมดแล้ว เอา
<laughs>
เหมือน
โอ้
ป้าขอดูนะ
ไหน อีกรูนึงอีกรูนึงเออ เอา เอา
เอาทำไมต้องทำให้ไฟมันถึงจะอันนี้
เอาแลนส้นกัน โอ้
เล่นไหมเล่นไหม
นี่ ของน้องฟาร์มน้ำหมดหรือยังน้อง
อันนี้มันเลอะ
อะค่ะ
ตัดเป็น
อ๋อหนูจะทำแบบนี้เหรอ หนูจะทำแบบนี้อ่ะเป่าค่ะหนูจะทำยังไงเป่าเหรอ
รอแป๊บนึงให้
ที่สอง
เนี่ยอย่าเป่าใส่หน้าน้องสิ
เอา
หนูก็อย่าทำแบบนั้นสิหนูยื่นแขนออกมาแบบนี้เออให้พี่ปินเป่าใส่ อ่ะเป่าไหนทำไม ไหนน้องฟาร์มจุ่มใหม่น้องจุ่ม หุบอย่าเพิ่งกำสิหนูให้มันหุบเข้าก่อน เอาชนกัน
เอา
เอา ทำยังไง ได้ไหมนั่นไง ได้แล้วฟองเบิ่มเลย
ฟังวันนี้
นู่นไปแล้วแตกแล้ว
เอา เนี่ยฟ้องแห่งโลก
อะไรนะ
ฟองแห่งโลก
ฟองแห่งโลกเหรอ
ท้องฟ้าก็มี
เอา ทำใหม่ค่ะไม่เป็นไร
ดูนะ
ทำใหม่
วินัยวินัยไม่เอาแล้วความนั่นเลยดู
เอา มันหกเหรอ อ๋อสะบัด ก็เหมือนบิงไงจำได้ไหมที่บิงเป่าไม่ได้ใช่ไหมแล้วทีนี้บิงทำอะไร
บิงล้มบิงก็เลยถือสะบัด